สวัสดีนะคะทุกทุกท่าน วันนี้ก็ นำเหรียญมาเหมือนเดิมนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ แต่ว่าของรักของหวงงงไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวปีสามสี่สี่สาม หยิบอาสตางค์มังอาสิบสตางค์มังมั่วตกลงไม่รู้โปรโซ่ไหนที่มีราคามากว่าหน่อยว่ากันมั่วมาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะลง คลิปเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นะคะต้องจัดเจนนะคะยี่สิบห้าสตางค์ ปอโซ่ก็คือสองพัน สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่นะคะอันนี้สามสิบสี่ นี่เป็นด้านหลังนะคะนี่เป็นด้านหน้ามีอยู่ท้องเหรียญก็ไม่ต้องพลิกไปพลิกมานะคะ ด้านหน้าก็สวยนะคะภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงรอเก้านะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ ก็ช่วย เขาไปกิจแต่ก็ช่วยนะคะ ต่อไปมาดูเหรียญนี้นะคะเหรียญนี้ก็เป็นด้านหลังนะคะเขียนไว้ว่าประเทศไทยพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่นะคะ ยี่สิบห้าสตางค์นะคะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ตอนนี้ไม่ว่าเหรียญไรมีค่าสำหรับชงของรักของหวง เร็วนะคะเพราะว่าโฉบมันเลย สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นี่เหรียญยี่สิบห้าไม่จับมีราคาไหม แต่ว่าถ้าสองพันห้าร้อย สามสิบสี่เหรียญห้าสิบสตางค์นะคะมีเพื่อนบอกว่า มีราคานะคะจริงไม่จริงก็ไม่แน่ใจนะคะ ด้านล่างก็เป็น พระเจดีย์วัดมหาธาตุนะคะ เจดีย์จัดเจนนะคะ ก็ช่วยสำหรับเหรียญทองเหรียญนี้แต่พอโซ่เดียวกันนะคะคือพอโซ่สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ ใครมีแล้ว เก็บไว้นะคะ ใส่อัลบั้มไว้ก็ได้ถ้ากลัวซูนกลัวปนกันนะคะ ใส่อัลบั้มมันจะได้เห็นเป็นปอโซ่ปอโซ่นะคะ แต่ว่าเหรียญนี้ถ้าใครมา ก็ซื้อก็ถึงราคาไม่มากมายก็ยังไม่ขายนะคะ สะสมไว้จนกว่าจะมีครบนะคะ พอมีครบเอ็นปอโซ่ในมีราคาก็จะขาย เอ็นปอโซ่ในที่ ราคาเหมาะสมก็จะซื้อนะคะ ฉะนั้นตอนนี้ต้องเก็บก่อนนะคะ เพราะเรายังมั่วไปหมดนะคะไม่รู้ปอโซ่ในปอโซ่ไรมีแล้วไม่มีที่บางปอโซ่ห้าไม่ใจได้ ไปห้าไปเก็บมาเลยไม่ใจปบ บางปอโซ่ที่เราคิดว่าน่าจะไม่พบกลับพบไล่เรียนนะคะ ก็ตอนนี้มีทางเดียวคือเก็บไว้ให้มากมาย นะคะ หนึ่งได้ไล่เรียนหนึ่งดีถ้าเปื่อนมาก็แลกเปลี่ยนก็ซื้อก็ แลกเปลี่ยนเหรียญเราจะได้ให้นะคะถ้ามีเหรียญเดียวนี้มัน ไม่ร้อยแล้วนะคะ ต้องไล่ไล่เรียนจะได้เลกกันเผื่อน้อยเราต้องเรียนเราให้เผื่อนต้องเรียน ลุดกันนะคะ สำหรับวันนี้โฉงของรักของหวงก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะคะเพียงเอาเหรียญมาให้ทุกท่านได้ดูว่าอ๋อโฉงของรักของหวงก็กำลังสะสมอยู่นะคะสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เหรียญนี้มีความหมายนะคะก็ให้มันมีความหมายไปก่อนนะคะให้มันช่วยสะกิดกัน นะคะดูกลุ่มชัด กลุ่มจัดก็ตื้อว่าน่ารับชมนะคะน่าเก็บสะสมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยกดติดตามแล้วก็ ช่วยรับชมช่องนี้นะคะ ก็ให้ทุกท่านมีความสุขกับปีใหม่ไทยนะคะเดือนเมษายนนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของรักของหวงก็อำลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ